ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกันต่อนะคะ ยังคงร่วมสนทนาพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ยุทธพรนะคะ ท่านเป็นคณบดีคณะรัฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมเองสามารถที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นมายังรายการได้ ด้วยการนำเสนอความคิดเห็นของคุณผ่านหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนะคะ เมื่อสักครู่นี้ค่ะอาจารย์เราก็ได้พูดคุยกันไปเกี่ยวกับเรื่องราวของสองข้อเรียกร้องทีนี้มาอีกสองข้อเรียกร้องดีกว่าก่อนที่จะไปข้อเรียกร้องสุดท้ายซึ่งถือว่าเป็นการจัดสรรงบประมาณอุดหนุนเนี่ยไปกันที่อีกหนึ่งเรื่องก็คือนะคะ
ครับ อืม ครับ
ให้คงสภาพองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไว้สี่รูปแบบเช่นเดิมก็คืออบจอบตเทศบาล รวมไปถึงรูปแบบพิเศษอาจารย์มองยังไงคะ
ครับ อ่าซึ่งตรงนี้ก็คือกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยานะครับคราวนี้เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าวันนี้เนี่ยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งสี่รูปแบบเนี่ยนะครับมันมีความจำเป็นกับเรื่องของการปกครองท้องถิ่นมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ ค่ะ
นะหรือว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยการมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษในแต่ละพื้นที่นั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นมากกว่านะคราวนี้น้ำหนักตรงนี้เป็นสิ่งที่ต้องชั่งว่าวันนี้เนี่ยเทศบาลอบตอบจเนี่ยเป็นรูปแบบองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ใช้เหมือนกันทั้งประเทศนะคราวนี้ก็เหมือนถ้าผมเปรียบเทียบง่ายๆเรากำลังตัดเสื้อที่เป็นเสื้อ
ค่ะ ค่ะ
free size นะครับให้ทุกพื้นที่เนี่ยใส่เหมือนกัน
ค่ะ อ๋อ
กรอบอำนาจหน้าที่ของอบตอบจและเทศบาลนั้นต้องบังคับใช้เหมือนกันทั้งประเทศนะครับแต่ว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษเนี่ยวันนี้เรามีแค่สองแห่งคือกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยาซึ่งเป็นลักษณะของการตัดเสื้อเฉพาะตัว
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
นะครับคราวนี้ไอ้เสื้อ free size ตัวนี้มันสามารถจะใส่ได้กับทุกพื้นที่จริงหรือไม่
ค่ะ
แนวความคิดในลักษณะแบบนี้มันเป็นการกระจายอำนาจตามแนวทางกฎหมายมหาชนนะก็คือมองว่าทุกพื้นที่ต้องเหมือนกันหมดนะครับคราวนี้พอประกาศใช้กฎหมายก็ใช้กันหมดทุกพื้นที่ท้ายที่สุดบางพื้นที่นั้นมันมีลักษณะพิเศษในเชิงสังคมวิทยาการเมืองหรือมีลักษณะพิเศษในเชิงโครงสร้างสังคมอย่างเช่นมีเรื่องระบบอุปถัมภ์มีเรื่องของปัญหาผู้มีอิทธิพลท้องถิ่นมีเรื่องของการกระจายอำนาจที่ไม่ครบถ้วนสมบูรณ์
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราต้องมาพิจารณาด้วยนะครับวันนี้ผมคิดว่าการคงหรือไม่คงรูปแบบเหล่านี้มันไม่สำคัญเท่ากับการที่เราจะออกแบบท้องถิ่นอย่างไรให้ยืดหยุ่นและสอดรับกับแต่ละพื้นที่ให้มากที่สุด
ค่ะ ค่ะ โอ้โหนะคะส่วนอีกหนึ่งข้อเรียกร้องที่หลายคนก็กำลังจับตามองอยู่ก็คือในส่วนของการจัดสรรงบประมาณอุดหนุนเพิ่มเติม
ครับ ครับ
จาก ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มาเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์อาจารย์มองยังไงคะ
อืม คือในแง่งบประมาณเนี่ยก็เช่นเดียวกันนะครับไม่ใช่คำตอบสุดท้ายว่าท้องถิ่นมีงบประมาณมากแล้วจะทำให้การปกครองท้องถิ่นนั้นมีความก้าวหน้านะครับแต่งบประมาณนั้นต้องใช้โดยให้ประชาชนนั้นเป็นตัวตั้ง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ได้ประโยชน์กับสังคมมากที่สุดนะเพราะนั้นตรงนี้คือสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นควบคู่กับกระบวนการที่จะต้องให้ประชาชนนั้นเข้ามามีส่วนในการกำหนดทิศทางในการใช้จ่ายงบประมาณหรือกำหนดนโยบายกำหนดโครงการต่างๆด้วยนะครับนอกจากการที่เราจะบอกว่าจะเพิ่มอีกยี่สิบเจ็ดกว่าๆเนี่ยเป็นสามสิบนะก็ต้องเพิ่มอำนาจประชาชนในการที่จะเข้ามามีส่วนร่วมตรงนี้ด้วยไม่ใช่เพียงแค่การตัดสินใจของผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือสมาชิกสภาท้องถิ่นนะแต่ต้องเป็นการตัดสินใจร่วมกันของคนทั้งท้องถิ่นด้วยแล้วตรงนี้การปกครองท้องถิ่นมันก็จะเป็นหัวใจ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อันแท้จริงคือว่าทำให้ประชาชนนั้นได้ปกครองตนเองอยากจะทำอะไรอยากจะแก้ปัญหาอะไรต่างๆตรงนี้คือสิ่งที่ประชาชนจะได้เข้ามามีส่วนร่วม
อืมค่ะ มันก็จะทำให้การขับเคลื่อนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะคะทีนี้อาจารย์มองว่าข้อเรียกร้องทั้งหมด
ครับใช่ครับ
สี่ ข้อนะคะ ของทางด้าน สาม สาม องค์กรที่มารวมตัวกันเป็นหนึ่งเนี่ยนะคะอาจารย์มองว่าเป็นยังไงคะ
ครับ
มีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหน
ครับ ก็ก็เป็นข้อเรียกร้องที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เป็นภาพสะท้อนขึ้นมาจากผู้ปฏิบัติจริงๆนะครับเพราะว่าทั้งสามองค์กรนั้นก็คือคนที่ใกล้ชิดกับเรื่องของการปกครองท้องถิ่นในระดับพื้นที่ก็คงจะรู้รู้ภาคปฏิบัตินะครับว่าในระดับปฏิบัตินั้นมีปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการงบประมาณบ้างก็เป็นข้อเรียกร้องที่น่าสนใจแต่คราวนี้เนี่ยข้อเรียกร้องเหล่านี้ก็ต้องสามารถที่จะตอบโจทย์ได้ด้วยว่านี่คือตัวแทนของคนในท้องถิ่นทั้งหมดนะไม่ใช่เฉพาะระดับแกนนำหรือว่าในระดับของสมาคมต่างๆที่ออกมาเรียกร้องนะครับตรงนี้เนี่ยควรจะต้องมีกระบวนการในการขับเคลื่อนต่อไปนะอย่างเช่นว่าเมื่อมีข้อเรียกร้องแล้วคณะรัฐมนตรีรับฟังเอาเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีจะทำอย่างไรที่ทำให้เกิดเรื่องการประชาพิจารณ์การไปสอบถามคนในพื้นที่แล้วก็ประชาพิจารณ์และสอบถามอย่างเดียวไม่พอนะครับหัวใจหลักของการมีส่วนร่วมก็คือการมีอำนาจในการตัดสินใจด้วย
ค่ะ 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 ค่ะ
สิ่งที่ประชาชนนั้นให้ความเห็นมาต้องมีส่วนในการตัดสินใจ
นะคะอืม
นะครับ
ทีนี้นะคะ มีอีกหนึ่งข้อเสนอนะคะ ที่มีต่อทางภาครัฐเพิ่มเติมด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นไปได้อาจจะขอในส่วนของงบประมาณ หรือว่านโยบายต่างๆของรัฐบาลเนี่ยนะคะ
ครับ
คือแยกออกมาเป็นคนละส่วนกับงบประมาณที่ทาง
อืม ครับ
ส่วนแต่ละองค์กรนั้นจะได้รับ อันนี้ความเป็นไปได้ขนาดไหนคะอาจารย์
ครับ คือวันนี้เนี่ยปัญหาอันหนึ่งก็คือว่าอย่างที่เรียนเมื่อสักครู่ว่า
ค่ะ
รัฐบาลกลางนั้นก็มีงบประมาณอุดหนุนท้องถิ่นนะครับจะเป็นงบอุดหนุนทั่วไปหรืองบอุดหนุนเฉพาะกิจก็ตามคราวนี้ในแต่ละรัฐบาลนั้นก็จะมีนโยบายเฉพาะของเขาที่ใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งอะไรต่างๆที่จะต้องมาขับเคลื่อนนโยบายเหล่านี้รัฐบาลกลางเป็นคนคิด
ค่ะ ค่ะ
เป็นคนตัดสินใจแล้วก็เป็นคนดำเนินการแต่ว่าโยนไอ้งานก้อนนี้หลังจากได้ตัดสินใจแล้วลงไปให้ท้องถิ่นซึ่งตรงนี้ท้องถิ่นเองเขาก็อาจจะไม่พอใจว่าเขาไม่ได้มีส่วนในการตัดสินใจแต่ว่าต้องมาแบกรับภาระในเรื่องของการที่ส่วนกลางนั้นเป็นคนตัดสินใจให้
ค่ะ ค่ะ
นะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่จะต้องมาพูดถึงการจัดความสัมพันธ์ระหว่างส่วนกลางและส่วนท้องถิ่นนะครับในหลายๆประเทศก็เคยมีปัญหาแบบนี้อย่างเช่นประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็มีปัญหาในเรื่องของการจัดความสัมพันธ์
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ระหว่างส่วนกลางกับส่วนท้องถิ่นแต่ต่อมาในการปฏิรูปการปกครองท้องถิ่นครั้งสำคัญเนี่ยได้ทำให้เรื่องการจัดแบ่งอำนาจตรงนี้แล้วก็การจัดวางสถานะของส่วนกลางและท้องถิ่นเนี่ยให้มันเหมาะสมลงตัวเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้
อืมค่ะ
นะครับแต่วันนี้การกระจายอำนาจในบ้านเรายังไม่เป็นอย่างนั้น
ค่ะ
หลายองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแม้กระทั่งกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดใหญ่เนี่ยก็ยังไม่ได้รับการกระจายอำนาจที่ครบถ้วนสมบูรณ์เบ็ดเสร็จเด็ดขาดหลายภารกิจยังต้องพึ่งพิงกับส่วนราชการอื่นๆหลายภารกิจยังทำไม่ได้เพราะว่าจะต้องอาศัยงบประมาณจากรัฐบาลกลางอย่างนี้เป็นต้นครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ นะคะ ทีนี้มีคำถามนะคะ ส่งตรงมาจากทางบ้านนะคะ คำถามนี้จากคุณมนเทียนจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ถามมาบอกว่าให้ท้องถิ่นนะคะ แก้ไขทุจริตก่อนนะคะ สองก็คือเก็บภาษีเอาตาม ให้ประชาชนเดือดร้อนนะคะ ก็ทุจริตนะคะ ในการตรวจสอบนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ประพฤติเนี่ยนะคะ ไม่ดีนะคะก็อยากจะให้ตรวจสอบก่อนนะคะอันนี้ท่านบอกว่าแก้ไขให้ได้สี่อย่างก่อนได้ไหมและเดี๋ยวค่อยของงบประมาณนะคะอันนี้เป็นความคิดเห็นจากคุณบุญเทียนจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะส่วนข้อความนี้ค่ะอยากให้อบตขนาดเล็กที่มีไม่ถึงห้าหมู่บ้านยุบรวมกันจะได้พัฒนาได้เป็นไงคะอาจารย์
ครับคือที่จริงเนี่ยการควบรวมอบตต่างๆเนี่ยมันมีอยู่โดยทั่วไปอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะเวลาแต่ละอบตเนี่ยมีจำนวนประชากรที่ลดลงหรือบางครั้งก็ไปควบรวมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นเช่นเทศบาลนั่นก็เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นอยู่แล้วคราวนี้ในแง่ของการตรวจสอบนักการเมืองต่างๆเหล่านี้อย่างที่เรียนเมื่อสักครู่ครับว่าการตรวจสอบทางกฎหมายนั้นมันไม่ใช่คำตอบสุดท้ายนะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เราพยายามที่จะเอาการกระทำทางการเมืองไปตรวจสอบด้วยกฎหมายทั้งการเมืองระดับชาติทั้งการเมืองท้องถิ่นแล้วมันก็ไม่เคยประสบความสำเร็จเลยนะเพราะว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเราก็พยายามจำลองแบบ
ค่ะ อื
ของการเมืองระดับชาติลงมาเพราะฉะนั้น
ม ค่ะ
การเมืองระดับชาติมีปัญหาอย่างไรท้องถิ่นก็มีปัญหาอย่างนั้น
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าจะปรับเปลี่ยนเรื่องกระบวนการตรวจสอบเนี่ยจะต้องทำอย่างไรให้มันใกล้ประชาชนที่สุดเพราะท้องถิ่นนั้นเป็นเรื่องที่อยู่ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชน
ค่ะ ค่ะ นะคะแล้วก็มีเพิ่มเติมจากคุณมนเทียนด้วยบอกว่าทุจริตในการสอบเข้าก็มีเนี่ยนะคะอันนี้เป็นความคิดเห็นจากคุณผู้ชมนะคะรวมไปถึงคุณสมนึกจากจังหวัดพิจิตรค่ะไม่เห็นด้วยในการเพิ่มงบประมาณเพราะท้องถิ่นกินกันเยอะดูงานต่างประเทศบ่อยอันนี้อาจารย์มีความคิดเห็นยังไงคะ
ครับ ครับ ก็อย่างที่เรียนเมื่อสักครู่แหละครับว่าการเพิ่มงบประมาณนั้นไม่ใช่คำตอบสุดท้าย
ค่ะ ค่ะ
ว่าจะทำให้ท้องถิ่นนั้นมีความเจริญก้าวหน้านะครับแต่สิ่งสำคัญก็คือว่าเพิ่มแล้วเนี่ยสังคมได้อะไรจากตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
และเอาสังคมเป็นตัวตั้งมากน้อยแค่ไหน
ค่ะนะคะรัฐบาลอย่าให้เด็ดขาดท้องถิ่นโกงกินทุกจังหวัดจากคุณถนอมอุทัยธานี
ครับ
อันนี้ก็เหมือนกันนะคะแล้วก็อย่ายอมเพราะท้องถิ่นทุจริตกันมากภาษีของคนทั้งชาตินะคะส่วนท้องถิ่นจัดท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศเอาเงินมาจากไหนและจะขอเพิ่มงบไปทำไมนะคะรวมไปถึงให้ตรวจสอบที่ทำการของที่ทำการองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นสร้างใหญ่มากประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านบาทเกินความจำเป็นและก่อนจะของงบเพิ่มน่าจะบริหารจัดการให้ดีก่อนเพราะมีการทุจริตกันมากรวมไปถึงนะคะน่าจะยุบอบตที่หมู่บ้านขนาดเล็กที่มีไม่กี่หลังคาเพราะว่าเปลืองงบประมาณอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นนะคะโดยรวมค่ะอาจารย์
ครับ อืม คือวันนี้เนี่ยการพูดถึงเรื่องการกระจายอำนาจเนี่ยนะครับมันมีในหลายๆมิติทั้งในแง่ของการกระจายอำนาจทั้งในแง่ของการกระจายความอิสระทางการคลังในแง่ของการกระจายภารกิจคราวนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สองสาม ส่วนเนี่ยมันต้องขับเคลื่อนไปด้วยกัน
อืม
คราวนี้ถ้าเราจะบอกเราจะกระจายภารกิจแต่ไม่กระจายงบประมาณมันก็คงจะไม่ได้
ค่ะ
นะแต่ว่าในอีกด้านหนึ่งก็มีข้อวิพากษ์วิจารณ์อย่างเช่นที่คุณผู้ชมเขียนมาเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะอันนี้ส่งมา
ว่าในแง่ของศักยภาพท้องถิ่นในแง่ความโปร่งใสหลักธรรมาภิบาลมันมีแค่ไหน
ค่ะ อืมนะคะ
นะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราคงต้องชั่งน้ำหนักว่าข้อเสนอแต่ละอย่างนั้นจะเอาไปปรับใช้ได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรครับ
ค่ะนะคะก็หวังว่าคงจะได้มีโอกาสมาร่วมพูดคุยกันในประเด็นนี้กันอีกนะคะวันนี้ชัดเจนนะคะต้องขอกล่าวขอบพระคุณนะคะแขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะท่านคณบดีคณะรัฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะรองศาสตราจารย์ยุทธพรอิสรชัยที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการถอดสลักข่าวแล้วนะคะดิฉันจิรภา สีตาบุตรพร้อมกับแขกรับเชิญและทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สามทุ่มตรงวันนี้สวัสดีค่ะ